อร่อยไหม
อร่อย ยังไม่ได้กินเลย
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม อะ
อืม
มองไงมองไงมองไงอะ
ไม่ต้องไม่ต้องปรุง <laughs> ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุง
อร่อยไหม
เลย
เลย
อร่อย
เพลงเพลง
อร่อยอร่อย
เพลงฟัง
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โหเป็นก๋วยเตี๋ยวที่นั่งกินได้บรรยากาศที่สุดละ อื้อหือ บรรยากาศ โอ้ยไหนดูนะเดี๋ยวดิยกดิดูดิยกให้ดูดิยกให้ดูดิยกให้ดูดิโอ้ยอยากกินเลยอ้ำอ้ำเลยอ้ำนะอ้าวโอ้โห เห็นแล้วหิวเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้มยำ
อืม
อันนี้ต้มยำ
ไหนเด้อ
อืม
เป็นเล็กต้มยำ
อืม
เอาอีกไหมชามละสี่สิบบาทเองเนาะ ชามละสี่สิบ
โอ้บรรยากาศตอนนี้หมอกกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เวลาถ้าจะกินอีกก็ไปซื้อไปสั่ง
ไปสั่ง เอาไหมลูก
เออมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศดีสุดๆ
เอาต้มหมี่ ต้มหมี่กับเอาต้มยำ
อะไรกินแล้วมันจะจุกนะ